เพื่อนๆรู้หรือไม่คะว่าตอนนี้ทางมาม่าเปิดร้านอาหารมาม่าสเตชันทดลองระบบก่อนขายแฟรนไชส์แล้วนะคะ หลังจากที่เปิดตัวร้านอาหารเมนูมาม่าไปแล้ว สอง สาขา ล่าสุดเปิดร้านโมเดล MAMA Station Craft ตรงข้ามหน้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการซอย ห้าสิบสาม ถือเป็นร้านอาหารต้นแบบสาขาที่ สาม ที่มีเมนูมากมายมากกว่า สามสิบ เมนู ทั้งสไตล์ไทยและหม้อไฟเกาหลี ในราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท นอกจากนี้นะคะทางมาม่ายังเตรียมเปิดร้านมาม่าสเตชันเพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ สาขา ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ แต่จะอยู่ในรูปแบบโมเดลต้นแบบก่อนที่จะวางขายแฟรนไชส์จริงนะคะ สำหรับใครที่ถามว่าถ้าซื้อแฟรนไชส์มาม่าจะคุ้มไหมนะคะ ตอนนี้แต่ละสาขานะคะทำยอดขายเฉลี่ยวันละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท ถือว่าพอมีกำไรพอสมควรอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีผู้สนใจแฟรนไชส์มาม่ากันเป็นจำนวนมาก แต่ทางเจ้าของแบรนด์นะคะบอกว่าจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาร้านต้นแบบก่อน จึงเปิดทดลองโมเดลเพื่อกำหนดมาตรฐานแฟรนไชส์ที่เหมาะสมก่อนการขายแฟรนไชส์จริงค่ะค่ะสำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์มาม่านะคะ ต้องอดใจรอกันอีกนิดนึงก่อนนะคะ หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ช่องทางไทยแฟรนไชส์ของเราได้เลยนะคะ หรือใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ